ที่แท้มันเป็นแบบนี้นี่เอง ลั่วหลันแทบอยากออกไปชกหน้าใครสักคน ขนาดคนรับใช้ยังรังเกียจท่านอ๋องคนนี้เลย ไม่แปลกที่พระสนมกุ้ยเฟยจะใช้เงินมากมายตามหาพระชายาให้กับเขา ตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งนางต้องการคงไม่ใช่ชายา แต่เป็นสาวใช้ที่สามารถปรนนิบัติดูแลนามที่เขายังมีชีวิตอยู่ และเป็นคนที่พร้อมร่วมฝังไปกับเขาเมื่อสิ้นใจจากไปนั่นเอง เมื่อคิดเช่นนั้น นางจึงอดทอดถอนหันใจไม่ได้ คนบนโลกนี้ช่างแรงน้ำใจจริงๆ เป็นถึงท่านอ๋องผู้ยิ่งใหญ่ แต่กลับพบจุดจบอย่างน่าอนาถเช่นนี้ ในเมื่อแต่งงานกับเขาแล้ว ต่อให้คนอื่นไม่สนใจ นางจะเป็นคนดูแลเขาเอง คิดเช่นนั้น นางก็กลับเข้าไปในห้องอีกครั้ง ชายคนนั้นยังคงหลับตาสนิท ไม่รู้ว่าตื่นอยู่หรือหมดสติไปแล้ว แต่อย่างไรหากต้องนอนจมสิ่งสกปรกเช่นนั้น คงไม่สบายตัวมากแน่ นางจึงเข้าไปในห้วงมิติพกพาของตัวเอง และหาหน้ากากอนามัย แผ่นรองเปลี่ยนผ้าอ้อมแบบใช้แล้วทิ้งหนึ่งผืน กระดาษชำระขนาดใหญ่สองห่อ และอุปกรณ์ทำความสะอาดลดการอักเสบ กระดาษทิชชู่นิ่มๆไม่มีขายในยุคนี้ ดูเหมือนว่าท่านอ๋องคนนี้จะโชคดีที่ได้ใช้กระดาษทิชชู่คุณภาพที่จะวางขายในอีกหลายพันปีข้างหน้า ในฐานะหมอที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ นางสามารถดูแลคนไข้ได้อย่างดี นางจึงเริ่มสวมหน้ากากอนามัย ถุงมือแบบใช้แล้วทิ้งอย่างครบครัน ก่อนเปิดผ้าห่มอีกครั้ง เพื่อทำความสะอาดปัสสาวะอุจจาระที่เลอะเทอะ ถอดผ้าปูที่นอน และปูแผ่นรองฉี่สะอาดสะอาดให้เขา จากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดทั้งต้นขาด้านในและด้านนอก ร่างกายท่อนล่างของเขาไร้แรงกว่าที่นางคิด แผลผุพองเป็นหลุมขนาดใหญ่ ดูเหมือนจะทำให้ขาของเขาไร้ความรู้สึก เพราะไม่ว่าจะทำอะไร เขาก็ไม่ส่งเสียงอะไรเลยสักนิด นางที่เป็นหมอมาหลายปียังอดหลั่งน้ำตาไม่ได้เช่นกัน ก่อนจะเม้มริมฝีปากและแอบสาปแช่งเบาๆ นี่มันแผลถูกแทงนับพันๆครั้งเลยหรือเปล่า ทำไมถึงโหดร้ายแบบนี้ ไม่มีจิตสำนึกกันบ้างหรอ
นางพึมพำขณะโรยยารักษาบาดแผลที่คิดค้นขึ้นมาเอง หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จ นางก็ห่มผ้าให้เขาอีกครั้ง ก่อนจะเริ่มจัดการกับร่างกายส่วนบน เมื่อมองดวงตาสองข้างที่ปิดสนิท ก็ถอนหายใจออกมาอีกครั้ง จากนั้นจึงหยิบน้ำสะอาดมาทำความสะอาดบาดแผลบนใบหน้าก่อน เมื่อใช้น้ำยาลดการอักเสบ นางได้ยินเสียงครวญครางเบาๆออกมาจากปากของเขา ที่แท้ก็ยังมีสติอยู่นี่เอง อวีอ๋อง ข้าได้ยินว่าท่านป่วยหนัก แต่ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ ไม่ต้องห่วง ท่านโชคดีที่ได้เจอข้า ข้าจะรักษาท่านเอง ชายคนนั้นยังคงหลับตาแน่นหนา ไร้เสียงตอบรับใดๆ ลั่วหลันทายาลดการอักเสบแบบพิเศษของนางบริเวณแผลบนใบหน้า จากนั้นแกะปกเสื้อเปิดดู ชุดนั้นสกปรกมากจริงๆ นางพ่นลมหายใจเป่าเส้นผมที่ติดบนหน้าผากตัวเอง แต่มันก็หล่นลงมาอีกครั้ง จึงอดส่ายหน้าและพึมพำกับตัวเองไม่ได้ เสื้อผ้าพวกนี้ต้องเปลี่ยนแล้ว ทำไมคนพวกนี้ใจดำจริงๆ พระสนมฉางกุ้ยเฟยแม่ของท่านน่ะ แต่งตัวงดงามสง่า แต่นางก็แค่เป็นห่วงท่านแบบผิวเผิน ไม่อย่างนั้นคงไม่ยอมให้สาวใช้ปฏิบัติกับท่านอย่างนี้แน่ นางพูดขณะเดินไปรื้อหาเสื้อผ้าในตู้ ตอนนั้นเองที่ชายคนนั้นลืมตาขึ้นอย่างเงียบๆ เขามองเห็นแผ่นหลัง การยังมีลมหายใจสุดท้ายถือเป็นโชคดีมากแล้ว เขายังคาดหวังสิ่งใดได้อีก เมื่อก่อนคนรับใช้ในจวนเคยปฏิบัติต่อเขาอย่างเคารพ แต่พอเขาเป็นอัมพาต คนรับใช้ต่างก็รังเกียจ บางคนถึงกับสาปแช่งเวลามาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้เขาทุกอาทิตย์ ตอนนั้นเขาอยากจะตบหน้าคนรับใช้เหล่านั้นให้ออกไป แต่ไม่อาจยกมือได้อีกแล้ว สิ่งเดียวที่ยังขยับได้ในตอนนี้คือศีรษะและหัวใจที่ยังคงเต้นอยู่ ดังนั้นต่อให้คนรับใช้ดูหมิ่นเขาเพียงใด เขาก็ไม่อาจทำอะไรได้เลย จู่ๆ สตรีผู้อ่อนโยนก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า เขารู้สึกราวกับตัวเองกำลังฝันไป บางทีหญิงคนนี้อาจมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝง ไม่อย่างนั้นคงไม่สนใจคนเป็นอัมพาตอย่างเขาแน่ เมื่อเขาเห็นนางค้นหาเสื้อผ้าเสร็จ แล้วหันกลับมาจึงรีบหลับตาลงอีกครั้ง เพราะไม่อยากเห็นสายตาดูหมิ่นหรือเวทนาจากใครในตอนนี้ และรู้สึกเหมือนตัวเองใกล้พ้นจากความทุกข์เหล่านี้แล้ว ลั่วหลันถือเสื้อผ้าไว้ในมือ พร้อมกับมองไปรอบๆ โชคดีที่ท่านอ๋องยังพอมีเสื้อผ้าดีๆอยู่ บางทีตอนนี้เขาไม่เหมาะที่จะสวมเสื้อผ้าชุดยาวแบบนี้ นางจึงหยิบกรรไกรออกมาจากห้วงมิติ และตัดชายเสื้อผ้าที่มีน้ำหนักออกทั้งหมด ทำให้สวมใส่ได้สบายมากขึ้น นางเดินกลับมาหาเขาอีกครั้งพร้อมกับกรรไกรและกระซิบว่า ท่านต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่ว่าท่านจะได้ยินหรือไม่ ก็ตาม ข้าจะปฏิบัติกับท่านเหมือนได้ยินสิ่งที่พูด ข้าไม่ได้คิดล่วงเกินท่าน เพียงแต่จะตัดเสื้อผ้าชุดเก่าออก สวมเสื้อผ้าชุดใหม่ให้ท่าน จะได้สบายตัวมากขึ้น นางพูดพร้อมกับเริ่มใช้กรรไกรตัดเสื้อผ้าเก่าของเขาออกไป ความรู้สึกเย็นๆพัดผ่านร่างของเขาอย่างรวดเร็ว ไม่ว่านางจะพูดอะไร เขาก็ไม่อยากตอบทั้งสิ้น เดิมทีเขาแทบไม่มีความรู้สึกอยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว สำหรับเขาแล้ว มีชีวิตรอดหนึ่งวัน เท่ากับยิ่งรู้สึกทรมานเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน เขาจะอยู่เหมือนคนตายเช่นนี้ต่อไป จนถึงลมหายใจเฮือกสุดท้าย แต่มันช่างยากเย็นเหลือเกิน ดูเหมือนว่าตอนนี้การตายยังเป็นเรื่องยากสำหรับเขาเลยด้วยซ้ำ